โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็รอบนี้ก็เป็นการแข่งขันชิงถ้วยพระราชทาน พูดไม่ใช่นะครับ เป็นการชิงถ้วยปกตินี่แหละ เป็นถ้วย COV นะ ที่มันจะมาเป็นซีซั่นนะครับ ก็รอบนี้เป็นซีซั่นที่2นะครับ รอบที่แล้วผมแข่งไปแล้วนะ ทุกคนดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เพื่อนๆดูกันด้วยนะครับ ก็รอบนี้ผมจะมาเอาถ้วยคืนนะครับทุกคน ก็โอเค งั้นไปเจอกันในเกมนะครับ ก็
ไม่ใช่ ถ้าแพ้ก็แพ้ตา
<laughs>
ที่มัน
แรกเลยสัตว์ไม่ต้องมาแพ้ตาสามเหี้ยไม่อยากจะเล่น
ลิกเตอร์
มันเปิดให้เล่นทุกตัวใช่ไหมว่าไอ้เนี่ยด่านเนี่ย
มันเปิดให้เล่นทุกตัวหรือเปล่าวะ
ลิกเตอร์ไป
กูจำไม่ได้ เห็นในเอิร์ธรอบนั้นมันบอกว่าเปิดให้เล่นทุกตัว
จริงเปล่าจะได้หยิบซิปมาทั้งนั้นนะ
เกมแรกก็แพ้แล้วไอ้เหี้ย อัดคลิปทำไมก่อน
อีอ้อย
ฉันอยากได้ถ้วย ฉันอยากได้ถ้วย
<sighs> เดี๋ยว
ไม่ทันแล้ว
ฝนแม่งตกแรงจริง กูว่าไม่น่าใช่
กูหวั่นไหวหลายตัวเลยวะ
เราได้ซุปนะ
มันไม่ได้เปิดให้เล่นมันไม่ได้เปิดให้คลิปเล่นเว้ยตัวที่ไม่มีอ่ะ
เนี่ยกูหวั่นไหวเนี่ยลูเมีย มันเอาซาต้าแล้วลูเมีย ใครเล่นเมดอะ
เอิร์ธมีเปล่า
ใครเล่นเมดวะ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวก่อน
ใครเล่นเมดใครเล่นเมด
ไอ้เอิร์ธฮัลโหล เล่นเหี้ยอะไร เปิดไมค์ด้วย เยี่ยม โอเค แครี่กับออฟไอ้โรมมาแล้ว แก๊กว่า
เวลามันไวจังวะ
ไวไว30 วิเอง
เฮียโทน
กลัวมวยก็ดีนะ20 วินี่หวายเฮียไวมากไวก็หมดแรงอีก
ไม่ทันได้คิดเลยทีเดียวเชียว
เอิร์ธมวย
มันจะเล่นป่าไงเหี้ย
เออแดกเลย
เฮ้ย
กูเล่นเมดเองงั้นนะ ถ้ามันจะเล่นออฟ กูอยากเล่นลูเมียไอ้เหี้ยมันนั่นเล่น
แบนแม็กแบนเอา
เลย
เป็นอะไรดี
แบนคีล่า
มันเหลือออฟ ออฟกับฟาร์มอ่ะ
แต่กลัวมันเอาโทนเปล่า
ปล่อยแม่ง
ถ้าโทนป่าก็เวทแม่ง
ไอ้เหี้ยเอิร์ธแม่งไม่ล็อกของมันจะเล่นเหี้ยอะไร เดี๋ยวออฟกับป่า
ซุปไหม ซูแมน
แบนดีกว่า
อืมแบนเลย กลัวมันน่าจะเอาโทนป่าแหละ
เดี๋ยวออฟฝั่งนู้น โอ้ยเหี้ย ลำบากกูอะ
เรา เอาอะไรวะเนี่ย กดเลนโดนอ่ะ ฮิปโปเลนก็ดี
เหี้ยเอิร์ธเล่นอะไรแค่นั้นอะ
มอทอร์เลน
ชิคหนักกว่าสกินเท่ดิ
ดวงป่า
นอนต้นเกมมากดเลย
ชิเอ
เหี้ยเอิร์ธหลุดเหรอนะ
ไอริ เออ
กูนึกว่าแม่งหลุดไอ้สัตว์
แรงไหม
ฉันไม่รู้และยังคงไม่แน่ใจ
10 seconds remaining.
Let's go my friend
ฝั่งนั้นแม่งมีลุงพลกับป้าแตนด้วยว่ะ
อะไรวะ
ต้องคนกับว่าแต่น
เออฝั่งนั้นมีลุงพลกับป้าแตน
มึงไม่ต้องห่วงมึงมี เหล้าขาวสามขวด
เดี๋ยวเจอท่านชัชชาติ
จ้า
ใครป่าวะโทนใช่ปะดวง
โอเอดวงป่า
โอเคโอเค
แก๊กแก๊กที่นี่ มาหน่อย
ซึ่งหลอดไปแล้วเมดสปรินหนี
สปินสปิน
Might is the only truth.
ลมแก๊กนี่หว่าใช่ป่ะเออ
ใช่
ตอนนี้เพิ่งรอด
ฉันไม่รู้และยังคงไม่แน่ใจ
คีปอาร์ตตัวน้อยเนี่ยมาเอา ไม่ตีไม่ตี
ป่ามันจบไหน
ไปกลางหมดเลย จบบนจบบน
เอ๊
กูจบล่างนะ
save นะ save ได้ save บวกได้บวกหนึ่งน้อย
ตกลงจะเซฟหรือจะบวก
รอเลยมันมาแล้วไอ้เหี้ยข้างบนอ่ะสี่ตัวไม่เล่นนะ ตัว
ใจเย็น
อ๋อ
น้อยกว่า เดี๋ยวรอสักสี่เดี๋ยวกูจะออกไปเช็คให้นะเพื่อนตอนนี้ก็ยังไม่สี่นะอันตรายเกินไป
โทนเข้ากลางกับแก๊กกันระวัง
คนมีแท็ก
โอ้อยู่กลางเพียบเลยอยู่กลางเพียบเลยโอเคเคลียร์ไปเลยโอกาสดีของเราละ มาลงไปกลางกันเพื่อมีประเด็น
ไม่ไหวปะนะกูไม่ได้แท็กนะ
ได้
เฮ้ย
มาดิโอ้โหเหี้ยกูอยู่คนเดียวเรียบร้อย เฮ้ยได้เอิร์ธ
เข้าเลยไป
สวยสตาร์บินแล้วบินแล้วบินแล้วเอาดิเออ เนี่ยถ้าเมื่อกี้มาเราได้อยู่
ไม่ได้ใช่ไหม
มีโล่ให้
สวยได้หมดได้หมด สวยโทนเพิ่งมาดวงกดเกิดดวงกดเกิดเอาแม่งต่อดิ
มาดิ มาดิ มาดิมาดิ
ไหวปะ
ยังไม่ถึง
เฮ้ยดวงไม่ตายไอ้สัตว์ โอ้โหโล่
อื้อหือกูก็ไม่ไหววะ
สวย
มีเลือดวะ
เฮ้ย
โอ้ยเฮียแล้วโดนดูดเลย เรียบร้อยไอ้สัส
ไม่มีเลือดไม่มีเลือด
คุ้มไหมแต่ก็นั่นแหละ
หมดแล้วเมื่อกี้
เมื่อกี้เนี่ยแม่งโดนแก๊กดูดพอดีไอ้เหี้ยเสียดายวะกูต้องเข้าไปฟาร์มต่อทำตอนนี้เจน
ต้องพอละ
มันสวยไอ้เหี้ยโทนยิงฟรีเมื่อกี้ได้ไป2ตัวใช่ปะวะ
อืมใช่
อืม
เดี๋ยวกูฟาร์มบูเสร็จเดี๋ยวขึ้นเอามังกรเลย
ตาบน เคลียร์เลยเคลียร์เลย
ตาตาขึ้น
ได้ไหมวะมังกร ได้ ฟาร์มยังไม่มา คุณพนิษ
เออหนีแล้ว
ดึงไปแล้วดึงไปแล้ว
เอาเดี๋ยวดิ
มาเลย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 เข้าเลยเข้าเลย
ไอ้โทนอยู่กลางกลางสอง
โอเคโอเค เดี๋ยวโทนจะมานะ
ได้ป่ะแม็ก ไม่ได้โอเค
ไม่ได้ไม่ได้
กูเข้าไปฟาร์มแดงแล้วใจะเย็นนะบนอ่ะโอเคเพื่อน
วาร์ปกลับ
ได้ล้างแล้วนะ
โอเค
I bow to no one.
อืมใช่แม็กโดนนะเมื่อกี้เนี่ยตายแน่นอน
เดี๋ยวกูแท็กล่างอ่ะ
ตอนมันจะลงนะ
เหมือนลงนะไปไปไปล่างล่างไปเลยล่างไปเลยล่างไปเลยล่าง
ตอนมันจะลง
มาดิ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 แก๊กอยู่ล่าง
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
โอ้ยเยอะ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 
เยอะว่ะ บอกแล้ว
แม็กระวังล่าง
นี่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 
ดักปะดักปะเดี๋ยวมันต้องเดินเชื่อกูดีลมอ่ะ ใจเย็นใจเย็น
Is there anyone out there who can give me a challenge?
แน่ดึงไม่ โดน ไปบนกันเถอะ
ดวงแม่งฟาร์มอยู่
ด้วงอยู่นี่
ลงในจบบน
สวย ตาต้ามาเยอะ แม็กแม็กคอยมาเติมเลยนะ
เข้ากลางละ
มากูมาแล้ว
รอ
จะเล่นตรงไหนบอก
อยู่ในพุ่ม ไอ้เหี้ยกลางโดน
เฮ้ยโดน
ไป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 มันน่าจะใส่ skill หมดแล้วแหละ
อ่ะปิด
เยอะสวย
เด็กเอ้ย
โทนอันสี่ละ
อุ้ยตันนะ
โอ้โหช่วยหน่อย
อุ้ยเหี้ยโลหมดอยากเอาอ่ะต้องไม่ได้ ไป
เฮ้ย
มาร้อนมาร้อน
เข้าฟ้าเลย
เข้าฟ้าเข้าฟ้าเข้าฟ้า
โอเค จะเอาเหรอ
เจ็บจัด
โอเคโอเค
โอ้กูโดนว่ะไอ้เชี่ยแก๊กแม่งแม่น
โทเอ มอทอไปปิดมอทอไปปิด
โอ้โห
ตายตายเฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
โทนโลนะโทนโลโทนโลออกก่อน ออกก่อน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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยเหี้ย เกือบละ
ไม่ได้ไม่ได้
ดีนะดีนะ
น่าจะเอามังกรอ่ะ
Min Chong Horan E Wing.
น่าจะเอามังกรเออ ตรงไหนเล่นดักได้เล่นดักนะอย่าพยายามวิ่งเข้าไปใส่เพราะเวลามันวิ่งเข้าป้อมเมื่อกี้สิพอมันเข้าไปเราไม่ได้เลย
I bow to no one.
บางช็อตอย่างเมื่อกี้กลางเข้าเพื่อที่เราดักได้เว้ยยังไงมันต้องเดินขึ้นมา
ระวังระวังพุ่มกลางนะ ไม่เล่นนะไม่เล่นไม่เล่นรอมันขึ้นรอมันขึ้น
เคลียร์บนกันเคลียร์บนกัน
กูฟาร์มนะกูฟาร์มนะเจน
Might is the only truth.
โอ้โห โคตรแรง
อย่าให้ด้วงมันเร่งต้นเกมอ่ะเราพยายามเราเล่น late game ได้เรามีไวโออ่ะ
ล่างสามตัว
เรามีไวโอกับเอเลีย
มาดักนี่มาดักกลางมาเผื่อมันลงแม่งมันก็เล่น safe ชิบหายเลย
มันเล่น safe จัดเลย
หาตังค์กัน
ถ้ามันเล่น safe เราก็ต้องเล่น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 แบบไอ้นี่มั่งแหละ ใจร้อนมั่งแหละบางช็อตอ่ะ
เคลียร์บนกันนะเคลียร์บนกันนะ
โอเคโอเคกลับเลนเหมือนเดิมเลิกเลิกเลิก
ไปเก็บบนเก็บบน
Is there anyone out
ไปกดบนไปไปกดบนดีกว่าไปกดบนดีกว่าไปกดบนดีกว่า
เราตัวเลทเยอะ มาทำบน
ด้วงอยู่บน
บนห้า เห็นไหมวะ สี่ตัวเลย
มอทอสไม่เอมอทอสอยู่ล่าง
แจ็คแม่งรอเว้ยมันรอดึง
No one can stand against me.
ดักดักดักปะ
เล่น safe จัดเลย ดักนี่เลยเนี่ยต้องดักลึก
ดัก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 รอแต่มันต้องเดินลายนี้
ไม่ดักลึกอะไม่ได้
น็อต
นี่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 มา มาได้ ล้างให้ล้างเท้าโทษที
ตีตีตี
ทิ้งอยากเอาทิ้งอยากหน่อย
สตาร์ได้สตาร์ได้
เอ๊ะ
ได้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 เอาแก๊กดิเอาแก๊กดิ
ได้แดงได้แดงได้ ได้กลาง
พอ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 
กลางเข้านะกลางเข้ากลับมาเอากลางดีกว่า
มันมีดึงน่ะ
พอพอพอได้อยู่
เห็นนะ
กลับมาเอากลางกลางเข้า
กูได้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 กลางกูได้กลางกูได้กลาง
เนี่ยมันต้องดัก แม่งต้องดักลึกไม่ดักลึกไม่ได้แม่งเล่น safe
ก็อย่างเมื่อกี้ถูกแล้วน็อตช็อตอย่างเมื่อกี้คือต้องเอาอย่างนั้นแหละ
แม่งต้อง safe จริง
เราต้องดักไอ้เหี้ยมันต้องเดินเว้ยถ้ามัน play safe จริงเราก็ดักได้เหมือนกัน
มันรอโทนไง
ใช่ใช่ด้วงจริงๆอะต้นเกมไม่ต้องเร่งแล้วแต่เร่งไม่ได้มันกลัวมันไม่กล้าเล่นอะเหมือนมันไม่กล้าเล่นอะดูฝั่งนู้นดิ
เวทได้เวทเลยนะ
มาทอสมันเติมไม่ได้
เปิดไฟเวทได้เวทมา
เราเยอะ
ตามเอาไปแล้วเพิ่งตายเมื่อกี้นี้ระวังนะดวงอยู่ล่างนะ
กูฟาร์มอยู่กูฟาร์มอยู่ใจเย็นนะเพื่อน
ตีมังกรไปเพื่อน
กูส่งนกไปเปิดแมปละ
เดี๋ยวไปกดล่างต่อ
กลับก็ได้นะ
เดี๋ยวรอ
กูฟาร์มก่อนกูฟาร์มก่อนใจเย็น
มาหน่อยน็อตน็อต
กำลังไปกำลังไป
มา
ล่างเยอะนะอาร์ตระวังด้วยมันประมาณสี่ห้าตัวลงมา
ได้ล่างนะ
ยิงไปยิงไปยิงไป
ล่างได้ล่างได้
โอเคโอเคสวยสวยสวย
แต่ตอนนี้เนี่ย
มาดักตรงนี้ไอ้
ตัวตาม
กูอยู่กูอยู่กูอยู่กูมากูมากูมา
ตรง นี้มาดักตรงนี้
เอาดาร์ก
สี่สี่
แม่
ได้นะด้วง
เราสี่เราสี่
งมาดักตรงนี้
อยู่บนเอาดาร์กได้เอาดาร์กได้เอาดาร์กได้
ด้วงอยู่บนกับไอ้นั่นอยู่บน ตี dark กูตี dark
โอ้โหเฮียแม่งเดิน safe จริงว่ะ
มันไม่กล้าแล้วเราต้องเอา dark เพื่อเล่นแล้ว ให้มังกรตี
มาหน่อยมาหน่อย
ถ้า safe งี้เราก็เล่นไวเลยเราก็เล่นเกมไวเลย
เอา dark ในโซนอยู่
ดันสามทางเข้าอ่ะใจเย็นนะน็อตกูไม่ได้อยู่เพื่อน
เห็นไหม
อยู่ออกอยู่
เฮ้ยเจ็บจัด
สตาร์ตาย
จะตายแล้วสาตา
เจ็บจัดเจ็บจัดมาบนดิมาล่างดิ
สตาร์เจ็บ
ช่วยแม็ก ช่วยแม็กก่อน ช่วยแม็กแม็กโดน
โอเคแม็กโดน
ล่างล่าง ยาวได้นะ
สวยแม็ก
มังกรตีป้อมมังกรตีป้อมมังกรตีป้อม
กลาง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 
เดี๋ยวกลางเดี๋ยวกลางเดี๋ยวกลาง
กลางกลางเข้า
ซาต้าน่าจะวินไม่ยังอยู่กับกู มันเคลียร์มังกรมันเคลียร์มังกรปิดดิปิดดิปิดดิ
แรงไป มาอยู่ไหม
เอา
ตาย
แตก สวย
อันติมีอันนี้อันติมีอันติ
นี่มันเล่นเทป เทปเกินอ่ะ เอาดิ
อืม
นี่แตก
สวย
อืม
แทงให้อยู่แทงให้อยู่อยากได้ลึกๆ
ยิง
ไอ้สุดไอ้สุดไอ้สุด
ยิงยิงยิง
แตก
สวย
เอสวยสวย ออกยังไง
กูแทงให้กูแทงให้กูแทงให้แครี่ใครวะน่ะอาร์ต
ไงก่อน ตาย
ยังไม่รอดไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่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 ได้ได้ได้เล่นได้อยู่เล่นได้อยู่
อื้อหือ
คนดี คนจริง
มันคีมันไม่เข้าไงเมื่อกี้เราพลาดคีมันไม่เข้าไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ไหวปะแม็ก
สวยแม็ก
ระวังไอ้เหี้ยนั่น
ตี
เยอะแม็กเยอะ
ฟรีแม็ก
ตีเข้าไปตีเข้าไปตีเข้าไป
สวย
เออ
ความเสียหายจริงนะน้องๆทำเป็นเล่น
น่าจะเอาป้อมก่อนดีนะ
เดี๋ยวให้แม็กดันคลิปเข้าเว้ยแล้วเราเดี๋ยวกูเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวเราเล่นเลยเล่นสี่แล้วก็รอให้แม็กเติมพอ
ตีทะลุเกาะนะน้องๆ
ถ้าไม่จะเอาชัวร์มึงรอคองอีกตัวกันแต่รอไม่ได้แล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวฝั่งนู้นเกิดจบได้จบ
ต้องรีบจบอ่ะ
ใช่
ถอนของสี่ชิ้นแล้วนะ จัดดาวไปรวยเลย
อื้อหือ
กูไอ้น็อตได้ทำ
โดนว่ะ
ออกได้ไหมไม่ได้แล้วอ่ะ
ไฟได้อยู่
ดันคีปอะแยกดันคีปอะ อาร์ตเล่นดันคีปล่างไปเดี๋ยวไปช่วย
อาร์ตเอาแดงกูไปเลย
เจคีปสุดแล้วมานี่นะ
เดี๋ยวกูคือเกียร์บนฮะ
มอทอสมันถ้าเอามอทอสได้ก็เอาไปเลยนะเพราะมันเดินโซน ลึกอยู่
โอ้ยเหี้ยกูโดนว่ะ
บนเยอะไม่ได้ไปเติมอ่ะ
กูแตกกูแตกไอ้เหี้ยแม่มันมา
ไม่เล่นนะทีมเราน้อยกว่า
เดี๋ยวเพียง
สวย
ดวงครึ่งหลอด
ทนฟรีจัด รอ
ไม่เล่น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 
รวมใจเย็น
ลงล่างมันจะลงล่างเยอะ
มันจะไปอดันคีปมา
โอเคลงล่าง
เดี๋ยวกูรับไลน์
ปลามันจะตายแล้วนะ
ขึ้นถอยแบบ กูก็ไม่ได้กลัวซาต้านะไอ้เหี้ยแต่ทำไมต้องขึ้นก่อน
แล้วตายอยู่นี่ โอ้โหบินไม่รู้สึกเลย อยู่ในพุ่มเยอะระวังด้วยอ่ะเอิร์ธ
ไป ทำบนไว้หน่อย
มาไหมเฮ้ย โอ้โหกูคนเดียวโคตรเดียวเลย
ไม่ได้ไปอาร์ต เคลียร์ safe ไว้เดี๋ยวไป
คลองมาแล้วคลองมาแล้วได้อยู่
ตรงนี้นะเดี๋ยว
อาร์ตเคลียร์ได้ปะ
เดี๋ยวกูเองไอ้อาร์ต
ตอนล่าง
เดี๋ยวให้ไอ้แม็กไปเดี๋ยวกูไปตีมังกรคนเดียวไม่งั้นก็มึงก็โซนๆแถวเนี้ย
เคลียร์เสร็จแล้วลงมา
โซนให้กูอะ
เดี๋ยวไปโซน buff ฟ้าให้
กำลังไปกำลังลงไป
เฮ้ยโทน
ทอนครึ่งหลอด โอ้โห
ไม่ได้ว่ะเสีย
ไม่ไหวไหมนะสอง
เสีย
ไปเลยไปเลย
พอก่อน เอิร์ธสวนได้สวน ไม่ได้ก็ออก แม็กแยกกันไปโอเค
ลองมันดึง ไปแล้ว
สวยอยู่สวยอยู่
ยาวเลยไหม
ไอ้แม็กทำคลิปดีอยู่
เมื่อกี้นี้ฝั่งนี้มันนี้
ได้
ไปยื้อให้แม็ก
ตาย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 
ไอ้แม็กดันไปดิเอ้า
เดี๋ยว กลางเข้าไอ้เหี้ย
ถอยถอยถอยอาร์ต
อาร์ตออกเลย
โอ้โหออกไม่ได้
โอ้โห
มึงดันจบได้เลยนะเมื่อกี้
กูเสียวไฟแพ้กูดันไม่ถึง
ทอน เสียตัวเกิด
เชี่ย คลิปมันสูงไงเมื่อกี้
ไปเสียละ
มันกู save กันอยู่ไงกะว่ามึง
ทอน
เคลียร์คีปไป
ได้เมื่อกี้
คีปเอาแค่คีป
โหยเหี้ยเรียบร้อย
เกิดอยู่เกิด
เมื่อกี้เนี่ยดันไปเลยเมื่อกี้ดูดันไปเลยเพราะว่ากูยังไม่เอาตอนแรกอ่ะกูรอ
รอดเอารอดไปกัน
ปล่อยเลยแม็ก
ไงรอให้มึงดันเพราะไอ้เหี้ยโมทอมันเข้ากลาง
กูเกิดแล้วปล่อยป้อมนี้เลย
เผื่อมันต้องกลับเว้ยเมื่อกี้
ก่อน
มันจะไป
อืม
กูจะกักกูไม่ใช่กูจะกักไว้ไงเมื่อกี้จะกักให้มึงไงมึงตีป้อม
เอาของ
ไปดิไปคลองไปคลองไปคลองเอาล่างเข้าคนหนึ่ง
โหลจัดเลยว่ะ
หมดแล้ว
I bow to no one.
มังกรรอมังกรรอมังกรรอมังกรเพื่อน มาได้คลองรอมังกรแทน
เดี๋ยวดัน
ดัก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 
ใจเย็นดิใจเย็นใจเย็นใจเย็น มังกรมังกร
เอาบัฟมันไป
Face my wrath! I am the best warrior between heaven and earth!
ของกูเริ่มไม่นี่ละกูต้องฟาร์มก่อน
ออก
กูตีบูอยู่แป๊บนึง
โอเค มาล่างไงคนหนึ่งมาล่างกับคนหนึ่งคนหนึ่ง
อาร์ตไปเลี้ยง
กำลังไป
<coughs> ไอ้
บนสาม
ไม่ใช่อาร์ตไอ้น็อตไปเลี้ยงอาร์ตเลย ให้แม็กดันเลนอ่ะแล้วเราก็มาเล่นกัน
โซนเกิดนี่ชิบหายเลย
ใช่ชิบหายดิ โกกลางเข้าฮะ
เว็บลงมา
อาร์ตมายิงป้อมหน่อย
Is there anyone out there
หญิงป้อมโอ้
ยิงกระสอบยิงกระสอบมันก็ได้
challenge?
แจ็คตัวเดียวนะไม่กล้ากิ้งหน้าเข้าไป ต้องรอมันดึงก่อนว่ะ
ไปไม่ได้หรอแม่งมันรอว่ะเล่น safe เกินว่ะ ก็ไม่รอคองไม่ได้เลยว่ะคลิปล่างมาคลิปล่างมาคลิปล่างมาอามาอามา
อยาก
มันจะดึงกู
อามา กูบังให้อยู่ดึงคลิปเข้าแล้วอาร์ตยิงหน่อย ยิงเลยยิงปั๊มไปเลย โอเคฆ่าได้
โทนโทนเอากูก่อน ทอนตายทอนตาย
เพื่อนกูโล กูไม่เล่นนะกูกลับบ้านนะเลือดกูโลนะ
ไอ้เหี้ยโทน
แตก
กลับมากลางกลับมากลาง
ไม่ตายด้วย
ไปยิงบ้านไปยิงบ้านไป
โทนไม่ตายโทนไม่ตายเมื่อกี้โทนจะตายไม่มีใครช่วยกู
แม็กต้องล้วงแม็กต้องช่วยล้วงอ่ะ
เมื่อกี้เนี่ยโทนมันจะตายเว้ยกูว่าเข้าไปตอนช็อตไอ้น้องมัน
เออ
ulti พอดีไม่มีใครตาม กูล้วงคนเดียวเมื่อกี้
มันต้องเข้ามันต้องให้สุดแบบไม่งั้นแม่งไม่ได้ว่ะมันเล่น safe เกิน
ถ้าเรากักเราก็แม่งนั่นไปเลยเมื่อกี้แล้ว creep เราสูงเมื่อกี้เนี่ยขึ้นได้แค่ป้อมเดียวเมื่อกี้
เนี่ยคลิปกลางอ่ะ
เรา
ปลามันไม่อยู่อ่ะมาเลยมาเลย
ไม่งั้นก็รอคองไอ้เหี้ยเมื่อกี้นี่กูเข้าไปคนเดียวแม่งไม่คุ้มเลย เว้นน็อตมันเปิดสวยจัดเลยตัวหลังตายเหี้ยเมื่อกี้เนี่ย
มาหน่อยอาร์ต อาร์ตมาหน่อยอาร์ตมาหน่อย ตัวบางสองตัวเฮีย
carry เมื่อกี้มันจะตายไงน่ะเนี่ยอย่างเงี้ยปุ๊บแล้วก็ไม่มีใครต่อแล้วไม่มีใครตีป้อมไอ้น็อตตาย
โอเคออก ออก
เนี่ยเห็นปะแล้วก็เสีย
ออกไม่เล่น ไม่ได้ก็ออก
มันบินมั่ว wave เราสูงอะเราทำ
จังหวะเมื่อกี้ทำจังหวะได้
wave สูงเอาโอเคแต่จะกล้าเล่นก็กล้าเล่นเฮียไม่เอาก็ไม่เอา
ใส่ damage มาเลย เปิดปุ๊บมึงใส่ damage มาเลยตามหลังมาเลย
กลายเป็นว่าไม่เข้าสองคนแล้วออกเข้าสองคนแล้วออกไม่มีใครเก็บตัวหลังให้กูกูก็ได้ตัวเดียวเมื่อกี้ เฮียด้วงก็ตายเมื่อกี้ เหมือนกูเข้าไปแจกเลยเฮียไม่ได้เฮียอะไรด้วย ไม่คุ้มเลย
ดีปลาโลโดน
ไม่โทนมันจะตายเมื่อกี้กูเลยต่อกูก็อากาศว่าตัด carry มันได้ไอ้เฮียตัว damage แม่งก็มีกี่ตัว
เมื่อกี้ที่กูจะตายเหมือนกัน
นี่เราเข้าใจเย็น
ถ้าอยากได้ก็ออกเลย
เยอะว่ะ
แม็กออกได้ไหม
เฮ้ยปิดปิดปิดเฮ้ยได้นะ
พี่เสี่ยวก็เกิดฟรี
ดวงดวงดวง
เนี่ยเอาตัวหลังไป โทนฟรีโทนฟรีโทนฟรีอาร์ตยิงโทนหน่อย
ยิงอยู่ยิงอยู่
อื้อหือ
กูโดนดูดกัน
ถอยเสีย ถอยต้องถอยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
โทนฟรีเกินไม่มีคนล้วงโทน
ตายได้ทีไอ้ตัวมึง
เออ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยตายวะ
ไปอาร์ตวิ่ง
สวยอาร์ต
มีบังให้ไอ้เหี้ย
อ๋อ
สวย
โดนสะท้อนตาย
อาร์ตโดนเกาะถอนเย็ดแม่20 กว่าวิอ่ะ กีบสูงอยู่
เสียป้อมบนอ่ะมันน่าจะเอาของ ตานี้เอาของแม่งจริงๆอะต้องถอยมาเอาของเว้ยเมื่อกี้เนี่ย
แล้วโทนฟรีจัดอะ
พอเราเข้าแหลมไปหน่อยมันเสียเลยอะ เล่นกันเก่งๆนะไอ้เหี้ยไม่เล่นไม่เต็มที่ ต้นเกมเล่นกันปกติไอ้เหี้ยพอหลังๆออกเป็นเก่งๆปล่อยปกติเลยไอ้เหี้ยทำตัวสบายสบายเหมือนเล่นแรง ไอ้เหี้ยไปเก่งกันไอ้สัตว์มึงไม่กล้าเล่นกันเลยอ่ะไอ้เหี้ยหลายช็อตแล้วบางทีช็อตแม่งไม่น่าไปก็ไปบางทีมีช็อตไม่ได้เหี้ยอะไรก็แม่งจะหน้าได้ก็ไม่ได้อะไรก็ไม่รู้
มาคล้องหน่อยมาคล้องหน่อย มาคล้อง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  เอาเลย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 เปิดเลย
เนี่ยไอ้น็อตเปิดสวย
ทัน
เอาเลย
ทุกรอบเลยเหี้ยแต่แม่งไม่มีใครตาม
เนี่ยมาหน่อยมาหน่อยโอ้โหขอร้องขอร้องเพื่อนมันมีก็เกิดหลัง
ตามไม่ทันวะตามไม่ทัน
ตามไม่ทันมึงต้องค่อยๆเล่นนะเหี้ยมึงใจเดี๋ยวกู
เนี่ยหลังมาแม็กสวยนั่นแหละ
ดัน creep ให้เดี๋ยวกูดัน creep ให้
ไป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 
เข้าต่อ แม็กต่อได้ต่อ
รอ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 หน่อยรอหน่อยดัน
เดี๋ยว
เดี๋ยวเคลียร์เด็กก่อน
กลางหน่อย
เอากลางเข้าคนนึงเอากลางเข้ากูดัน creep ก่อนกูดัน
โอเค
creep ก่อนไอ้เหี้ยใจเย็น
ไปอยู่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 
กลับไปดัน wave กลับไปดัน
เนี่ยไอ้น็อตมันเปิดสวยตลอดแต่ไม่มีใครตามมันเหนื่อยไอ้เหี้ย
wave
กูตามมันคนเดียวสองคนไม่ไหวเว้ย
เปียมังกรเปียมังกร เปียมังกรเปียมังกรเลยถอยถอยเปียมังกร
มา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 
เดี๋ยวดันคลิปล่างให้ เดี๋ยวดันทำ wave ให้เอามังกรไปเลย
มึงล็อกโทนกับไอ้เหี้ยนั่นเลยล็อกโทนกับไอ้นั่นน่ะไอ้ ล็อกโทนกับไอ้ ซาต้าแล้วก็ดวงพอแค่นั้นแหละโมทอสไก่เหี้ยนั่นไม่มีประโยชน์เหี้ยอะไรเลยแม่งตัวไม่มี damage นอกจากไถการ carry ให้มันได้ยิงอ่ะ ไออาร์ตได้ยิงอ่ะโอเคอย่างเมื่อกี้มันได้ยิงแต่แม่งตัวหลังแม่งกูไปล้วงได้แค่ตัวเดียว สามทางเลยดันสามทางเข้ามา
เอาบน เอาบนเอาบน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 
เอาบนได้ป่ะเอาบนได้ป่ะยิงไป
ระวังมันดึง
แตกแตกแตกเชื่อปะ
เนี่ยสวย
อยู่ให้
เนี่ย
เข้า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 หลังเข้าหลังไป
เข้าดิเข้าดิเข้าดิ
เอ้ย
เข้ามา
รู้รู้
เนี่ยไอ้เหี้ยเข้าดิอย่างเงี้ยมึงไม่เข้ากันนะเออเนี่ยอย่างเงี้ย
สตาร์หลังสตาร์หลังสตาร์หลัง
ตายตายตายหลังตายตีตีตีบ้านตีบ้านแล้ว
มีก็เกิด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 เล่นเลยเอาให้สุดเลย
กูมีก็เกิดกูมีก็เกิดเอาได้เนี่ยแค่เนี้ยไอ้เหี้ย
เอาให้สุดโอเคนั่นแหละ
แล้ว
มึงกล้าเล่นกันอย่างงี้ดิ
เฮ้ย แม่
ไอ้ชิบหาย
ให้หลายรอบเลย
หลายรอบแล้วไอ้เหี้ยน็อตแม่งเปิดสวยไม่มีใครเข้า
แต่ละดาว